สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางนะครับ3ลาวนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ก็นะครับพี่ๆ ช่วงลาว ค่ำๆเนี่ยผมบางครั้งนะครับบางวันเนาะไม่มีเวลาลงผมก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกในช่องทาง YouTube เพราะว่าบางวันนะครับผมทำ OT เนาะนะครับพี่ๆก็ บางทีทำ OT ก็คืองานช่วงนี้เยอะมากเลยนะครับก็ต้องขออภัยที่ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ก็แนวทางนะครับเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นเลข3นะครับ3เดินทั้ง3รอบเลยสำหรับแนวทางนะครับคืนนี้ก็ขอให้แนวทางเราที่วางให้ปังๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ลาวสามัคคีนะครับรอบแรกของเราวันนี้ผมให้ไปที่เลข8กับเลข2นะครับ รูดไปที่ เลข8 81 83 86 21 23 28 3ตัว281นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP สามัคคี VIP ได้ เลขเด่นนะครับ2กับ8รูดไปที่เลข8เหมือนกันนะครับ83 85 87 23 25 27 3ตัวนะครับ285นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ลาว VIP ได้ เลข5กับเลข1นะครับรูดไปที่ เลข1 13 14 16 53 54 56 3ตัวให้ไปที่514นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ3ลาวก่อนรอบดึกเนาะตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกก็ขอให้ทุกท่านนะครับเนาะปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ